ตอนที่สิบสี่ พูดคุยเกี่ยวกับอาหาร
At five thirty p m
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
Playing.
เล่น
Dad Arm and I arrive home after they finish playing football.
พ่ออาร์มกับไอซ์กลับมาถึงบ้านหลังจากเล่นกีฬาเสร็จ
Dinner.
อาหารเย็น
Take a shower and have dinner.
ไปอาบน้ำและมาทานข้าวเย็นนะคะ
Yes.
ครับ
What is our dinner today?
วันนี้กับข้าวเย็นคืออะไรจ๊ะแม่
Chicken green curry.
แกงเขียวหวาน
Chicken green curry and stir-fried pork with holy basil.
แกงเขียวหวานกับหมูผัดกะเพราค่ะ
Fried egg.
ไข่ดาว
Can I have a fried egg too?
พ่อขอไข่ดาวด้วยนะแม่
Yes.
ได้ค่ะ